ใครเคยเป็นเหมือนรถพี่ชาติบ้าง
ความเร็วไปโอ้ยแปดสิบโอ้โหขึ้นเป็นวันรอบเลย
ตัวนี้มันเป็นไมล์ไฟฟ้ามันมีโอกาสที่ไมล์จะพังหรือเกียร์พัง
เกียร์พัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมทุกคนครับรถใครเคยเป็นแบบรถพี่ชาติบ้างครับใครเคยใช้ ดีแม็กรุ่นเนี้ยปีเนี้ยหรือเป็น common rail ที่ใหม่กว่าเนี้ยปีตั้งแต่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าถึงปีทุกวันเนี้ยใครเคยเป็นแบบรถพี่ชาติบ้างเป็นอะไรใช่ไหมไปดูคลิปย้อนหลังครับถ่ายมาให้ดูแล้วอยู่ในรถ
เฮ้ย รถอะไรครับทุกคนวิ่งรอบแค่หนึ่งพันความเร็วไปโอ้ยแปดสิบโอ้โหขึ้นเป็นวันรอบเลยรถมันแรงจัดนะครับทุกคนนี่ครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับดูโอ้โหโอ้โหหมายไปร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับโอ้โห แรงจัดไม่รู้ว่ามันจะแรงอะไรขนาดนั้นนี่พี่วิ่งเกียร์สี่เองนะนี่นี่นี่วิ่งเกียร์สี่นี่ยังไงฮะรอบขึ้นแค่พันหน่อยๆเองฮะแต่ความเร็วเนี่ยไปย่านความเร็วแปดสิบเก้าสิบร้อยแล้วฮะร้อยสองร้อยบางทีวิ่งมาสองร้อยยี่สิบเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอีกแล้วนะครับลูกดีแม็กเรานะฮะนี่ฮะอยู่ในซอยเนี่ยดูนี่เนี่ยวิ่งในซอยเนี่ยธรรมดาเนี่ยมาดูความเร็วอ้าวอยู่ๆความเร็วก็ไม่ขึ้นอีก ว้าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้นเอาใจไม่ถูกเลยนะเนี่ย
เป็นไงครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ารถเราอะรอบต่ำแต่ความเร็วสูงเป็นไปได้ไง
ความ ความเร็วนี่คือแรงทะลุมิติ
แรงมากคุณนั่งแล้วเป็นไง
แรงแบบ The Fast
ไมล์สองร้อย
พี่ครับ
ครับ
เออใบสั่งบานเลยพี่
โอ้โห
พี่พี่ยังไม่ได้จ่ายอะครับ อันนี้เส้นบรมครับ อันนี้ไซน้อยครับ นี่รังสิตครับพี่โห
โอ้โห
นี่ภาคใต้
โอ้โห
โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตำรวจมาจับมาเลยครับ
ก่อนอื่นอย่าว่าแต่พี่เลย น้องก็ไม่
ไม่มีครับเพราะว่าพวกพี่ขับรถตามที่กฎหมายกำหนดนะครับทุกคนไม่เคยขับรถเร็วเลยอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงถึงเร็วก็ไม่เคยโดนใบสั่งอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงมาไหนๆก็มาแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
มาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่ารถมันเป็นอะไรทำไมวิ่งเนี่ยรอบขึ้นน้อยแต่ความเร็วอะขึ้นสูง
เป็นที่ประตูพี่
เพราะ
ประตูตก
ไม่ได้จริง
ฮะ
ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้สาระเป็นจัดหน้าให้ฟรีขึ้น
น่าจะเป็น สีถลอก
สีฉลอกนี่เป็นอยู่แล้วนี่รถเจ้าของแบรนด์น้ำยาเนี่ยดูนี่สีฉลอกสงสัย
ตั้งแต่ใช้น้ำยาครับทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
สี
สีมันไม่ดีอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับน้ำยาเคซี่คาเลยมาช่วยวิเคราะห์หน่อยว่ารถเป็นที่อะไรรถน่ะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรรอบอะต่ำมากแต่ความเร็วอะสูงสูง
เป็นที่หัวฉีด
หลังจากที่ไปลุยน้ำท่วมมา
มาน้ำรั่วมาน้ำพัง
ไม่เกี่ยว
น่าเป็นที่อันนี้โยก
ไม่น่าใช่
น่าเป็นที่สายนี่เหี่ยว
ไม่น่าเกี่ยว เมื่อไหร่จะได้เรื่องพี่ว่านะ
ไม่รู้
รถเนี่ยรุ่นเนี้ยตัวนี้มันเป็นไมล์ไฟฟ้ามันมีโอกาสที่ไมล์จะพังหรือเกียร์พัง
เกียร์พัง
มีโอกาสเกียร์พังเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องใส่ต้องเปลี่ยนเกียร์โฟร์วีล
ใช่ครับสี่
ใช่ถึงจะหาย
เอออันนี้พูดมีเหตุผล
มันเยอะ
ใช่ใช่พูดมีเหตุผลไม่เยอะไม่เยอะสำหรับดีแม็กถ้าจะทำขับสี่เป็นตัวนี้ไม่เยอะเลย
อืม เท่าไหร่
อืม
แสนหนึ่ง
โอ้
ใช่ใช่
แค่ไม้พังนะแสนหนึ่งแค่ไม้พังนะแสนหนึ่ง
รวยฉันรวยฉันรวยฉันรวย โอ้โห
เออว่ะยิ้มรู้ว่าจะต้องใส่ขับสี่จริงว่ะ
ตัวนี้ทำเยอะไงมันทำเยอะ
โอ้โหเครียดเลยทีนี้เครียดเลย
แต่จะต้องทำขับสี่จริงแล้วแหละเพราะว่าไม่มันไม่งั้นมันก็อย่างเงี้ย
ไม่มันเสีย
เออแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร
ใช่
One hour later.
พี่สันนิษฐานแล้วพี่ว่าน่าจะเป็นที่ตูดท้ายเกียร์ที่มันมีเฟืองไม้อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นที่อะไร
รื้อออกมา
ถ้ารื้อออกมาแล้วไม่ใช่ก็ต้องสันนิษฐานว่าเป็นที่เกียร์แต่เกียร์มันเข้าปกตินะครับมันไม่เหมือนคนบางคนที่ขับไปวันนั้นงานสิบเซียนแล้วพี่ผมลากเกียร์สี่มาสับห้าแล้วมันไม่ไปคงจะไม่ใช่แบบนั้น
ก็บอกแล้วรถพังคือไม่ดีไง
โอ้โหแม่งขับดีแม็กเดิมๆไม่เกียร์ขาดได้มีใครทำบ้างบนประเทศเนี้ยอะถามหน่อยรถพี่อะบูทยี่สิบมันขับเกียร์ขาดมันทำได้ไง
ไม่อยากจะคุยเยอะ
โอ้โห
เขาเรียกว่ารถแรง
ไอสัตว์สปอร์ตไรเดอร์ยังซ่อมอยู่เลยมึงไปซ่อมสปอร์ตไรเดอร์ก่อนไหม
พังไปคันๆไป
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้สูตรท้ายเกียร์ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนสำหรับเป็นวิทยาทานสำหรับเป็นความรู้สำหรับคนที่เจอเหตุการณ์เดียวกับพี่บางคนอาจจะเป็นอยู่ก็ได้
Okay.
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง
อืม
กันโดนหลอกไปเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ มันเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
มันเป็นไฟฟ้าแต่ถึงจะเป็นไฟฟ้ายังไงตัวนับรอบมันก็ต้องมีเฟืองไม่รู้ว่าเป็นที่เฟืองจริงหรือเปล่า
เออ
ไปไปดูพร้อมกันครับว่าเป็นจริงไหมสำหรับคนที่เคยเป็นแล้วคนที่เคยซ่อมแล้ว
ไป
ก็คอมเมนต์มาบอกกันมาช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าจริงไม่จริงอย่างที่พี่อธิบายอย่างที่พี่บอกไปนะครับไปแต่ก่อนอื่นเปิดฝาโปรงทำไมวะเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยมึงจะเปิดทำไมเนี่ยมึงจะเปิดทำไมเนี่ย รถอะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรรอบมาต่ำมากจะเปิดฝาโปรงทำไมวะเนี่ยมึงจะเปิดทำไมเนี่ยไปครับทุกคนไปดูกันว่าไอ้หน้าตาท้ายเกียร์เฟืองไม้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนคันนี้จะได้ถอดออกมาแก้ไขเป็นจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงก็ยกเกียร์เป็นเกียร์โฟ
ไม่อยากจะคุยเยอะ
มาดูกันว่าเฟืองมันรูดจริงป่ะนี่ถอดออกมาแล้ว
ไหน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  เฮ้ยแขวสวยนี่
ไม่เป็น
แขวสวยแขวสวย
สรุปแล้วที่ตัวนี้ไม่เป็นเป็นที่อะไรซะนี่สงสัยน่าจะไม้ใหญ่
ไมซ็อกจากไมซ็อกไหมฮะ
ตัวไม้อ่ะ
อืม
อืมวิเคราะห์แล้วพอไม้ดีปุ๊บทีนี้ต้องดูเรือนไม้ใหญ่แล้วแล้วก็ที่มันเป็นเหตุการณ์เนี้ยเออพี่จะบอกให้ที่มันเป็นเหตุการณ์เนี้ยมันขาดเพราะความเร็วอยู่ที่ประมาณสองร้อยครับที่ไม้มันไปอ่ะไม้มันเพี้ยนอ่ะ
เมื่อกี้มากเลยนะแววแววสองร้อย
ใช่
นะ
ใช่ครับ
รถแรง
ฮะ
รถแรงพ่อรถแรงมาก
ไอชูชาตินี่มึงสุดยอด รถเบอร์อะไรร้อยยี่สิบกูก็ว่าสั่นไปแล้วคันเนี้ยแต่สองร้อยอะไร
เออโอ้โหเนี่ยพ่อไม่เคยนั่งเดี๋ยวให้พ่อนั่งกระบะหลังดีกว่าเดี๋ยวไปหาจุดวิเคราะห์ก่อนว่ามันเป็นที่อะไรต่อไม่ไม่รูดนี่เฟืองสวย
โอ้
อ่า ดีมาก
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนว่าข้างในอ่ะมันสวยจริงเปล่าหรือมันรูดใน บางทีมันอาจจะรูดในก็ได้
โอเค
นี่ครับพอเราเข้ามาใต้ท้องแล้วเห็นไหมครับเราก็จะมาเจอตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยอยู่ตรงท้ายเกียร์เลยเป็นเซ็นเซอร์ใหม่เดี๋ยวเราต้องแกะมันออกมาดูว่าใช่ที่เราสันนิษฐานหรือเปล่านะครับที่เป็นเฟืองอะนะถ้าใช่ก็ง่ายนะครับจบไม่ต้องเข้าหาช่างทำเองได้ไปไปแกะกันก่อนดีกว่าอันนี้เขาออกมาดูจริงไม่จริงนี่มันจะมีเหล็กครอบเราก็ถอดเหล็กครอบออกอืมนี่ถอดปลั๊กออกมาด้วยนี่เห็นไหมครับต่อไปก็คลายตัวนี้เบอร์สิบสองแล้วเดี๋ยวถอดดึงออกมา
Okay.
โอเค
นี่ครับ เราก็ถอดออกมาเลย อืม มา มาดูครับ
โอเค
เช็คแล้วครับ เช็คแล้ว ข้างในก็ปกติ เฟืองไม้ไส้ในปกติหมด ทีนี้ก็ต้องไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วว่าเป็นที่อะไร มา เดี๋ยวลองไล่เสียบปลั๊กไล่ล้างดูก่อน ดูนี้ว่าเป็นที่ไม้จริงป่ะ เผลอๆก็ไม้พัง มาครับ เราก็ใช้น้ำยาล้างของไฮโดรซิน อันนี้เป็นตัว cleaning นะครับ สเปรย์ล้างผ้าเบรกคลัตช์แต่มันล้างคราบน้ำมันได้ด้วย เราเอามาล้างคราบน้ำมันที่ไม้กัน ของไฮโดรซินครับ ขอบคุณมาก มา นี่ โอ้โห นี่ครับ เราก็ฉีด อืม เห็นไหมครับ มันก็จะสะอาดเลย ชิ้นส่วนภายในมีแค่นี้
อุ้ย น้ำดำปีเลยอะ
อืม โอเค สะอาดเกลี้ยงเกลาใช้ได้นะครับ
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเราก็จะเอากระมีทาลงไปหน่อย แล้วก็ประกอบกลับได้ ไม่มีอะไร โอเคครับ เดี๋ยวไปรอดูประกอบกลับเข้าไปก็เหมือนเดิม ใส่เข้าไป หมุนเฟืองเข้าไปขันน็อตปิด เสียบปลั๊ก จบ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะจบจริงป่ะ <laughs> หรือจะต้องจบด้วยการเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่นะครับ ไป
ชีวิตช่างซ่อมต้องยอมมือดำ
ก็ไปแล้ว ไม่รู้เป็นที่ไหน
จะได้แล้ว
ไม่รู้ว่าใช้ได้เปล่า
หรือไม่
เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อน อ๋อ ลืมบอกไป ไมค์ครับ ถ้าเป็นตัว ศูนย์เจ็ด ขึ้นไปอ่ะ กับตัว ศูนย์หกศูนย์ห้า ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ากล่องมันคนละตัว มันมีกล่อง อี ซี ยู คนละรุ่น ระบบไฟคนละรุ่นนะครับ ใช้ด้วยกันไม่ได้ ไป เดี๋ยวลองไปวิ่งดู เดี๋ยวไปลองดูก่อน ว่าหายป่ะ ถ้าไม่หายเนี่ยนะ ต้องถอดแล้ว ต้องยอมเปลี่ยนเรือนไมล์แล้ว เฮ้ย ขึ้นแล้ว
ขึ้นไหม
นี่ไง
ไม่ได้ขึ้นแล้วอ่ะ
กลับมาแล้ว
เฮ้ยขึ้นแล้ว
อ่า กลับมาแล้ว มีโอกาสที่ปลั๊กจะสกปรกนะครับ
แล้วมันทำให้จับอ่าเขาเรียกอะไรจับ
เซ็นเซอร์มาไม่ถึง
อ่า เอ้ยอันนี้มันก็ปกติอ่ะเห็นปะ ทุกคนเนี่ยจากปกติที่วิ่งแบบ
สวิง สวิง
จะวิ่งไปเลยอ่ะ
ใช้ได้
ใช้ได้เฉย
มันใช้ได้จริงเลยแหละ
อืม
จากเมื่อกี้ไมค์ขึ้นสองร้อยสามร้อย เห็นไหม ไม่สวิงแล้ว
อืม
ไม่งั้นอ่ะ บางทีวิ่งนี่สองร้อย
ปกติ
ปกติเลย
ใช่
<laughs> อะไรวะ
ปกติเลย
แค่นี้เองเหรอ
เออ
เก่งจริงๆเลย กลับมาปกติแล้วครับ ไม่เสียตังค์เลยสักบาท แสดงว่าตอนที่เราใช้ความเร็วสูงอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ มันก็เลยช็อต ไป กลับไปไปคุยกันที่บ้าน เดี๋ยวคุณจะไม่หายซะละ
นึกว่าจะได้เปลี่ยนเรือนใหม่แล้ว
ใช่ สรุปแล้วไม่ได้เป็นที่เรือนใหม่
ใช่ไหม เป็นที่
เป็นที่เรือนแพ
เป็นไงเฮ้ยเฮ้ยหายเป็นไงสุดยอดปะล่ะสรุปแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันสกปรก
มันสกปรกแล้วเซ็นเซอร์มันไม่จับ
ใช่เซ็นเซอร์มันสกปรกมันก็เลยจับไม่ได้นี่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะถอดออกมา
อืม ฟุกยิบหายเลย
ล้างตอนแรกในใจพี่คิดเลยว่าเฟืองรูดคิดเหมือนกัน
มันช็อต
ว่าเฟืองมันรูด
ถ้างั้นคือมันช็อตเซ็นเซอร์หน้า contact มันไม่ดีเจอสกปรกก็กระพือกระพือกระพือเพราะมันไฟฟ้า
อ่าติดมั่ง อ่า พอเราฉีดทำความสะอาดล้างทำความสะอาดแล้ว
ใช้น้ำยาอะไรใช้น้ำยาอะไรนะ
น้ำยา cleaning ของไฮโดรซินครับเป็นน้ำยาล้างผ้าเบรกล้างแม่พิมพ์ใช้ดีของไฮโดรซินกับใช้ดีจริงต้องขอบคุณมากครับพี่มนภูหายเลยนี่วิ่งไปปกติเออใช่โอ้โหขึ้นปกติเลยไม่มีแมนแมนแมนนี่มีแล้วปกตินี่เป็นไง
โอ้ ทีเดียวหายเลยอ่ะ โอ้ อ๋อเหรอจริงดิ ขึ้นนุ่มๆเลย ไม่ทำตั้งนานแล้ววะ
แมนแมน
ไม่รวยหรอก
ทำไมอ่ะ
ทำอย่างเงี้ยช่างไม่รวยหรอก
อ๋อทำเองหมด
ถอดมาล้างแล้วก็ไม่คิดตังค์เขาไม่รวยมันต้องเปลี่ยน
เหรอใช่ไม่ไม่รวยหรอกเพราะว่าซื้อรถใหม่อยู่ตลอดไม่มีรวยหรอกใช้แม่งจะรถใหม่ใช้เป็นโซดาวันเวย์อ่ะพอหมดก็ซื้อไปไหน
ใช่ ไปดีกว่า เก็บของกลับบ้านแล้ว
มาทุกคนเป็นไงครับฝากมาด้วยถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบพี่นะไมค์ขึ้นสวิงสวิงนะครับสำหรับรถ ดีแม็ก นะปีเดียวพี่หรือปีใหม่กว่านี้นะถอดเซ็นเซอร์มาเช็คดูก็ได้บางทีคุณอาจจะเฟืองรูดก็เป็นไปได้แต่ถ้าคุณเฟืองไม่รูดก็อาจจะสกปรกเหมือนรถพี่นะครับเอาออกมาทำความสะอาดมาล้างคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ
เยี่ยม
ให้ เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคนที่เจอเหตุการณ์แบบพี่อยู่นะครับใครที่เป็นแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันว่าแก้ถูกจุดไหมใครที่กำลังเป็นอยู่ก็ลองทำวิธีแบบพี่ครับง่ายๆครับไม่ต้องกลัวครับขันน็อตเบอร์สิบสองตัวเดียวแล้วก็บิดบิดบิดเออต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าดึงออกมาได้เลยนะครับเวลาเราขันน็อตเบอร์สิบสองออกมาแล้วเนี่ยเราก็หมุน ของพี่ใช้หมุนขวามันก็จะค่อยๆถอยออกมาถ้าเราดึงออกมาเลยเนี่ยเฟืองที่มันขบมันอยู่มันจะติดออกมานะครับเราต้องค่อยๆหมุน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 มันออกมานะทุกคนนั่นคือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเวลาใส่ก็เหมือนกันเสียบเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนดูว่ามันหมุนทางไหนได้มันหมุนทางไหนได้แล้วก็หมุนทางนั้นเพราะว่าเกลียวมันจะเป็นเกลียววนอย่างนี้นะครับเราก็หมุนหมุนเข้าไปแล้วเราค่อยหมุนหาตำแหน่งล็อกมันจะมีเป็นครึ่งวงกลมกับเป็นสี่เหลี่ยมค่อยหาตำแหน่งล็อกนะครับจุดนั้นสำคัญนะไม่งั้นเดี๋ยวเฟืองไม้มันจะแตกโดยใช้เหตุไป อี พี นี้คงได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่า อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อฝากไว้ด้วยครับน้ำยาเคซี่คาครับผมถึงรถเจ้าของจะมอมแต่น้ำยาขายดีอยู่นะครับใช้ดีมากใครที่ไม่เคยลองใช้ก็ลองซื้อไปลองใช้ดูน้ำยาเคซี่คามีเคลือบสีขจัดคราบเช็ดยางนะครับสามตัวเลยตอนนี้เอาไปเลยโปรสองขวดสามร้อยเก้าสิบส่งฟรีเอาไปเลยครับเอาไปใช้กัน
เฮ้ย สองขวดสามร้อยเก้าสิบ
ใช่
อ๋อขวดละร้อยกว่าบาท
เออก็ถูกแล้วไงสองขวดสามร้อยเก้าสิบส่งฟรีขวดเดียวก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแม่งงตรงไหนอ่ะไปฝากไว้ด้วยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ